คำถามของเบอร์สิบแปดครับพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ครับ
คำถามของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ ถามว่า พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเมืองบ้านใหญ่ ที่ทุ่มทรัพยากรไปที่สุพรรณบุรี แต่ในการทำงานการเมืองภาพใหญ่ คุณจะเป็นพรรคการเมืองของคนทั้งประเทศได้อย่างไร สามนาทีเชิญครับ
ผมคิดว่าก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับคำว่าบ้านใหญ่ก่อนนะครับถ้าหากว่าพูดถึงบ้านใหญ่แล้วพูดถึงการใช้อิทธิพลเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยต้องเรียนว่าในสุพรรณถ้าหากว่าใครได้เคยสัมผัสกับพี่น้องคนสุพรรณทั้ง แปดแสน ชีวิตจะรู้ว่า สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาที่เราทำงานกันนั้นเราไม่เคยมีการใช้อิทธิพลไม่เคยมีการใช้กำลังข่มขู่อะไรทั้งนั้น ในทางกลับกันนะครับ สุพรรณบุรีคือบ้านใหญ่ ของพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านที่พวกเราสร้างกันขึ้นมาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นคือในส่วนของสุพรรณแต่ถ้าพูดถึงตั้งแต่สมัยชาติไทยนะครับก่อนที่จะเป็นชาติไทยพัฒนานั้นผลงานของพรรคชาติไทยเรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนที่รอบเกาะภูเก็ตนั่นก็ผลงานของพรรคชาติไทยถนนที่สี่เลนลงไปภาคใต้หลายจังหวัดนั่นก็พรรคชาติไทยนะครับหรือแม้แต่รถใต้ดินที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร เอ็ม อาร์ ที ในขณะนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นตอนสมัยรัฐบาลบรรหาร รวมไปถึงทางยกระดับนะครับบรมราชชนนีตั้งแต่ปิ่นเกล้าไปจนถึงเกือบนครปฐมนั่นก็สมัยรัฐบาลบรรหารที่เป็นผลงานของพรรคชาติไทยเช่นกันในกรุงเทพมหานครหรือแม้แต่ในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช่วงสี่ปีที่ผ่านมาผมได้พูดไปบนช่วงต้นนะครับว่าผมได้เดินทางไปทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดได้เห็นกับการทำงานของกระทรวงแล้วก็เป็นการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาที่เราไปดูแลพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะครับผลงานของเราจับต้องได้นะครับในทุกๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าไม้หรือแม้แต่การผลักดันให้แก่งกระจานขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับอันนั้นก็ที่จังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีดังนั้นเราขอยืนยันนะครับว่าการเมืองของพรรคชาติไทยพัฒนาตั้งแต่สมัยเป็นพรรคชาติไทยนั้นหนึ่งเราไม่ใช่เป็นการเมืองของบ้านใหญ่นะครับแต่ในทางกลับกันสุพรรณและจังหวัดต่างๆนั้นเป็นบ้านใหญ่ของพวกเราและในขณะเดียวกันผลงานของพรรคชาติไทยและพรรคชาติไทยพัฒนานั้นไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่จังหวัดสุพรรณครับเรามีอยู่ทั่วประเทศและสามารถยืนยันได้เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แม้แต่ถนนที่วิ่งจากกรุงเทพไปจนถึงนครสวรรค์นะครับเส้นสามสี่ศูนย์อันนั้นก็เป็นผลงานของพรรคชาติไทยด้วยเช่นกันดังนั้นเราไม่ใช่ทำแค่สุพรรณครับเราทำทั่วประเทศไปพร้อมๆกันครับ
เหลือประมาณห้าสิบวินะฮะ
ไม่เป็นไรครับพอแล้ว
ครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับ